เป็น MTBB ไหมครับเนี่ย
นี่ทำมาถามอันนี้ก็คือแบบ
ใช่เลยลูกยังไงเล่าสิ
ได้เลยใช่เต็มร้อยถ้ากรีดเลือดมาก็คือม่วงแดงนะคะ
Я буду ебать или пить коктейль, буду добивать, будто бы гамбе. Сука, понимай.
안녕하세요 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะ กลับมาพบกับฟ้าเนาะ IG ฟ้าฟ้านิชานะคะ วันนี้โอเคแน่นอนว่าเราจะมานั่งเมาส์กันนะคะ เกี่ยวกับประเด็น markbam แม่ยก markbam เรียกเข้ามาค่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็ เป็นการอึดเขาเรียกว่าเก็บมานานนะคะ เก็บ moment ในใจมานานก็อยากมาเมาสักพักแล้ว แต่ว่าเราก็รอแบบรวบรวมมาให้ครบถ้วนเนาะในช่วงนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่พี่มาร์คปล่อย MV พอดี แล้วก็เลยจะรอว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะมีอะไรยังไง แบบมี moment เพิ่มเติมเผื่อจะเข้าเรืออะไรได้ไหมนะคะ ก็มีจริงก็มีสัก นิดนึงเอาแบบสายตาเราเห็นนะคะสายตาแม่ยกมันเลิศก็เลย เรามารวมวันนี้ด้วยนะ ก็จะมีไม่กี่ประเด็นเนาะแต่ว่าเป็นประเด็นที่แบบว่าเอ้ย แค่เห็นก็เขินแล้วอะ <laughs> เอ้ยจะเริ่มยังเขินเนาะทุกคนคือเตรียมเขินนะคะ ก็ขออนุญาต ถ้าพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ขออภัยก่อนหน้าที่นี้นะคะ ก็ แล้วก็อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะนี่ก็แบบงงตัวเองอยู่ ก็เลยมาขออนุญาตไว้ก่อนนะคะ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันนะคะ มีประเด็นใดเพิ่มเติมก็สามารถ แบ่งปันกันได้แชร์กันได้นะคะ เริ่มเลยนะคะสำหรับประเด็นแรกคือแบบตื่นเต้น <laughs> มันจะมีความแบบแค่เริ่มก็เขินแล้วนะคะ เอาอันนี้ก็ช่วงนี้ดีกว่าช่วงนี้แม่ยกก็จะพูดไปประมาณอุ๊ยช่วงนี้markbam เขา จะพ่อแง่แม่งอนแบบใครงอนใครใครต้องง้อใครเนี่ยเราก็เขางอนอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะประเด็นช่วงนี้นะคะ มันก็จะให้ feel อีกแบบหนึ่งนะช่วงก่อนๆเขาก็จะหวานแบบอุ๊ยหวานแบบจับผิดเนาะถ้าในตั้งแต่ไล่มา นั่งเมาส์นะคะ มันก็จะมีหลายอารมณ์มากอะเหมือนเก็บ story markbam มานะคะ แต่ช่วงนี้อุ๊ย งอนกันหรอแบบมีอะไรกันนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนเราก็จะมา เป็น EP นี้นะคะ ก็เกี่ยวกับความง้อความงอนของคู่นี้กัน แต่ได้เห็นเขาง้อเขางอนกันอย่างนี้ก็แบบอุ๊ยน่ารักกันอีกแบบหนึ่งนะคะ บางทีก็เอ้ยเลิกกันแล้วงอกันได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ารัก <laughs> ถึงเขาจะแบบมีเวแบบนี้แต่เราแบบเอ้ยชิปได้นะคะ มันก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะแบบรสชาติชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราแรกก็คือเป็ด แล้วก็อ้าวเราก็ย้อนไปสิว่าเป็ด เนี้ยมันเขาเคย ยังไงอะมันนานมาแล้วนะที่จริงถ้าย้อนกลับไปก็คือนานสักพักแล้วแหละในการ ที่เขาอินเป็ดเหมือนกัน มีการแบบ ถ่าย story เป็ดนะคะ ก็คือพี่คนนั้นเขาก็ขิงกันไป
ซีชอบความที่เขาแบบ แบบไม่ยอมกันอะทุกคนคือแบบ
ถึงว่าคนน้องจะแบบ ล่มเรือยังไง คุณพี่ก็สามารถนำกลับมา กัปตันเขาก็นำกลับมาแบบ ได้ตลอดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ พอบางทีอ่ะน้องแบมล่มเรือพี่มาร์คล่มเรือน้องแบมก็เอากลับมาเหมือนวนกลับมาได้ตลอดนะคะพายเองพายเก่งบางทีแม่ยกก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รอบีดแค่รอหน้าจออย่างเดียวอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นความน่ารักอะที่เราชิปได้ทุกคนอะพูดกลับไปเรื่องเป็ดมันไม่จบสักทีนะคะก็คือเราเขินตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะว่าเอ้ยเขาอินเหมือนกันอะอันนี้คือเป็นประเด็นที่ เป็นความมับแบมไปแล้วที่เขาอินเหมือนกันมันเป็นอะไรที่ รู้อยู่แล้วไม่แปลกใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นเรื่องที่เขาทำกันตลอดเนาะคือเรื่องเป็ดตอนนั้นเราก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามีอะไรมากกว่านี้ไหมแต่พอมาดู MV อ่ะ อุ้ยมันเป็ดล้วนๆเลยนะตั้งแต่แบบอีโมจิเป็ดเนาะตั้งแต่สติกเกอร์เป็ดแล้วก็วันนั้นที่สติกเกอร์เนาะมีรูปแบบปิกาจูแล้วปิกาจูอะเมื่อก่อนก็จะเป็น ไอคอนของพี่มาร์กเนาะเราก็แบบอ๋อปิกาจูมาได้ยังไงอะไรเงี้ยมันลิงก์ได้นะคะทุกเรื่อง ก็เป็ดน้องแบมก็มีเป็ดใน MV แล้วเป็ดอะมันเหมือนเป็ดที่แบบพี่มาร์คเขาโชว์อะอุ้ยมันใช่มัน นะคะ <laughs> พูดไม่ออกอะทุกคนไม่รู้จะใช้คำอะไรดีแต่ว่า อินเหมือนกันจบแค่นี้ก็ยังมี อันนี้คือแรงกว่าผีเสื้อผีเสื้อเนี่ยเขาอยู่กันมานานก็คือมันเป็นความอินที่อยู่มานานแล้วตั้งแต่ที่เราดูแบบ โอ้เขาสักตั้งแต่รอยสักที่ เหมือนจะข้อเท้าพี่มาร์คแล้วก็บ้านน้องแบมก็จะมีแบบตกแต่งด้วย ผีเสื้อมันมีความลิงก์กันตั้งนานแล้วแต่มันว้าวคือมันแบบเอามาใส่ใน MV แต่ว่าความหมายของน้องแบมที่มาใส่ใน MV เราก็รู้อยู่เนาะว่ามันคือการที่น้องแบมบอกว่าผีเสื้อก็คือเป็นการแบบทำ เป็นการแบบได้พบสิ่งใหม่ได้เจอโลกใบใหม่ได้มีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะนี่ตามสัมภาษณ์เนาะที่รู้มานะคะก็คือได้พบโลกใบใหม่ก็มันก็คือความอิสระเนาะผีเสื้อแสดงถึงความอิสระแต่ สำหรับแม่ยกอ่ะมันก็คือความชิปที่ความอินเหมือนกันคอลเลกชันเนาะ XC3 ที่มาล่าสุดนะคะ ก็คือเป็นผีเสื้อไงประเด็นก็ มันอินเหมือนกันอ่ะทุกคนเพราะว่าเขาก็ทอล์กคุยกันตลอดเงี้ยเนาะมันเป็นไปได้นะคะที่จะ ทำให้แบบรู้สึกเหมือนกันพี่ชอบผีเสื้อเพราะว่าผีเสื้อมีความหมายแบบนี้ไม่รู้ว่าใครตามใครแต่ว่าเราไม่ขอพูดถึงเรื่องตามดีกว่าเราพูดถึงเรื่องความรู้สึกที่มันเหมือนกันดีกว่า นะคะ <laughs> เดี๋ยว เรารู้สึกแบบอินเรารู้สึกเขินตั้งแต่ภาพรอยสักนั้นแล้วอะแต่มันมาเจออันนี้มันเหมือนการใส่รายละเอียดใส่ใจเข้าไปลึกๆอะเนาะ มันดีนะคะมันทำชวนเขินนะชวนฟิน
มันโนสุด
ก็ขออนุญาตนะคะมั่วซั่วสักวันหนึ่งนะคะก็หลายวันแหละก็ตลอดอะเออเนาะ อันดับที่3อันนี้คือ ฟ้าไม่ทันดูตอนดู MV ฟ้าเห็นแต่เป็ดแล้วก็ ผีเสื้อเนาะแต่พอฟ้าไม่ได้มาส่องแท็กอะ ก็มีคนแบบซูมธงชาติอเมริกา
แต่ว่าติดตรงอันนี้ไปเลยจ้านะคะตามรูป
ก็แบบขนาดนี้เลยเหรอ
มันชัดเจนไป อะไร
อย่างเงี้ยแบบอเมริกามาอยู่ตรงนี้โอ้ จะให้คิดเป็นอย่างอื่นได้อย่างไรกันเล่าอ๋อเจ้าเอ๋ย นะคะก็คือแบบโอ๊ยไปไม่ถูกนะคะอันนั้นคือตอนนั้นคือฟ้าแบบฮะอย่าทุกคนแบบตกใจแบบขนาดนี้เลยเหรอ น่าจะมีความหมายอะไรอย่างอะไรยังไงที่เราไม่รู้เนาะส่วนลึกๆนะคะก็น่าจะมีความหมายที่อยู่แล้วสำหรับน้องแบมแต่ว่า สำหรับแม่ยกไงทุกคนก็พี่คนก็ อยู่อเมริกาไงทุกคนหรือว่าจะแบบอยากไปอยู่อเมริกาอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่าความหมายของแบบคืออะไรนะคนแต่เรารู้ว่าพี่มาร์คอยู่อเมริกาแค่นั้นจบนะคะ โอเค
Wow.
อันนี้คือแค่ประเด็น
แรกเนาะที่ว่าเราจะกริบๆนะคะ10 นาทีไปแล้วจ้า
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ดีกว่านะคะเราเริ่มกันที่แบบ ประเด็นที่เขางอนกันเรื่องอะไร นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือเขางอนกันเรื่องแบบ ที่แบบน้องแบมเล่า ที่น้องแบมสัมภาษณ์หรือว่าเขาเรียกว่า meeting เนาะ meeting งาน meeting เดี๋ยวอินไว้นี่เนาะคือเขาไม่ได้พูดเต็มๆว่าหมายมาร์คต้วนพี่มาร์คฮยองอะไรยังไงนะคะว่าไม่ได้หมายถึงยังไม่ได้พูดถึงตัวเอ็ม
คือที่นั่นน่ะบรรยากาศมันดี
ใช่ครับอากาศมันดีด้วยแล้วแบบคือตรงนั้นมันก็มีแบบมีเพื่อนผมด้วยครับผม
ใช่
ผมพูดถึงแรนดี้ครับ
เออ
ใช่ครับไม่มีตัว M ออกมาเลยนะ
แต่พี่ก็ชอบที่นั่น
ใช่ไหมครับผม
ครับ
LA ก็ดีครับนิวยอร์กก็ดีครับผม
ใช่แต่ที่นั่นมีม้าไงแต่ที่นั่นมีม้าไง
ใช่ เอาจริงนะ
คุณน่ะเล่นตัวเอง
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละหรือว่าเขางอน กันเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ แล้วพอพี่มาร์กอะก็ไปในที่อันนี้เนาะแชทเนาะว่า คอมีเอ็ม
ก็เรียกไปสิว่าตัว M เหมือนเขางอนกันจริงอะเนาะมันจะไม่ให้เราคิดได้อย่างไร ใน <laughs> เมื่อแบบมันชัดเจนนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่แบบเขามโนนิดนึงนะคะ
งอนกันไปอะไรเสร็จก็มาถึงการง้อบ้างนะคะ การง้อก็อ่ะเริ่มเลยที่ ถ้าเอาเป็นประเด็นที่เห็นได้ชัดก็คือครบรอบ 8 ปีไลฟ์เนาะ GOT7 นะคะ คือน้องแบมใส่ชุดมิลานมา อันนี้ก็คือแม่ยกก็คือแบบ Talk of the Town ว่า คือโฟกัสที่เสื้อแบม ซึ่งเสื้อนั้นอ่ะมันนานมากๆแล้วใช่หรือไม่ แล้วก็หยิบมาใส่ ซึ่งน้องแบมอ่ะ อันนี้คือรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่ เก็บเสื้อแบบเขาเรียกว่าใช้ของแบบคุ้มค่าเนาะ คือ ก็จะ กลับมาใส่ แต่มันแปลกตรงที่ว่าทำไมต้องกลับมาใส่ในไลฟ์นี้ ซึ่งแบบเป็นไลฟ์ ถ้าจริงๆก็คือเป็นไลฟ์ครั้งแรกที่เขาคบกัน7คน แล้วก็แบบมันเหมือนการเปิด opening อะ ซึ่งไม่ใช่แค่ FaceTime หากัน2คนแล้วไง อันนี้คือการแบบ หลายคน ทางอากาเซ่เองด้วยอะไร ทุกคนก็เห็นกันหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ใส่กันมาเลยจ้า ตอนแรกก็ฟ้าก็ไม่ได้มองเนาะ ตอนที่ดูไลฟ์อ่ะ แต่พอมาแบบอ่านแท็กก็โอ๊ยจริง น้องแบมก็ใส่ เสื้อนั้นนะคะ มันทำให้ย้อนกลับไปดูเรื่องราวเก่าๆของมิลาน ซึ่งตอนมิลานอ่ะฟ้าแบบมาไม่ทัน ก็คือชิปไม่ทันตอนนั้น ซึ่งก็ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ตามดูคลิปอยู่นะคะ มันทำให้ถึงไม่ได้ดูอ่ะ แต่มันก็ทำให้เราแบบ รู้สึกว่าที่นั่นมันคือตำนาน มันคืออาฮันนีมูน markbam อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้มันดีมากๆ ก็คือเหมือนใส่มาง้อแหละ โอ้ตามที่แม่ยกแบบ ว่าการว่าง้อหรือเปล่า เขาแบบใส่มาง้อ พี่ตัวเอ็มหรือเปล่า แล้วก็เรียก โปรโมทให้ด้วย แล้วก็เรียกมาคยอง My Life อะไรอย่างเงี้ย แรง แรงว่า
ก็มาเรื่องของมิลานเสร็จนะคะ ขออ่านโพยแป๊บนึงก่อน
อันนี้ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือน้องแบม สเปซ แบมแบมสเปซ อันนี้ก็คือไม่ได้เข้าไปดูนะคะ เข้าไปฟัง เนาะ แล้วก็รอเสพนะคะ ซึ่งประเด็นมันก็แบบขอบคุณแม่ยกแม่ยกมากๆ หรือว่าต้องขอบคุณกัปตันที่เขาชงเองด้วยนะคะ คือได้ข่าวว่า ไม่ใช่ได้ข่าวสิ ประเด็นนะคะ มันมีอยู่ว่า ก็น้องแบมก็เหมือนให้ดึงให้คนมาพูดใช่ไหมคะ แล้วก็ เขาก็ถามว่า คำถามคือแบบ เอาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเป็น MTBB ไหมใช่ไหมคะ
นี่ถ้ามาถามอันนี้ก็คือแบบ
ใช่เลยลูกยังไงเล่าสิมีอะไรเล่านะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะแบบอ้าว MTBB เหรอไม่พูดด้วยละไม่ใช่นะคะก็ เขาอาจจะแบบอยากเมาอะไรก็ได้
เป็น MTBB ไหมครับเนี่ย
ใช่เลยใช่เต็มร้อยถ้ากรีดเลือดมาก็คือม่วงแดงนะคะ
ถึงประเด็นสุดท้ายกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะจบไว้นะคะ ซึ่งจบไว้ก็จะ 17 นาทีแล้วสำหรับ moment สุดท้ายนะคะ ก็คือวันนี้ที่พี่มาร์คไลฟ์เนาะ แล้วแม่ยกก็สายตาดีมาก อันนี้ก็คือตามบีทีหลังไม่รู้เลยนะคะ วันนี้ก็คือไม่เพิ่งจะได้มาพักเนาะตอนกลับบ้านนะคะ แล้วก็ react พี่มาร์คเสร็จอ่ะก็ไปตามสืบนะคะ ซึ่งประเด็นมาอยู่ที่ว่า พี่มาร์คเขาใส่อุ๊ยเขาอินแหวนเขาอิน Cartier นะคะเขาอิน Cartier ขอรูปหน่อยค่ะ <laughs> ก็คือรูปนี้เลยคืออ่ะถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเราก็จะคุ้นเคยสายตาไม่ยกก็จะแบบรู้เลยนะคะ แค่เห็นแบบ ระยะประมาณ 1,000 เมตรก็เห็นเวอร์นะคะ ก็ประมาณ 500 เมตรหรือ 100 เมตรก็เห็นแล้วว่าแหวนนี้ก็คือแหวนคู่ Cartier นั่นเอง
Give it to me like.
ก็เป็น เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับ moment ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ จะเป็น way แบบไม่หวานก็หวานนะ ไม่เขินก็เขินนะนะคะ
Wow.
ก็ได้รู้ถึงอีก way หนึ่งเนาะที่มัน แนวแบบพ่อแง่แม่งอนนะ ก็น่ารักดีนะคะ ก็ขอบคุณreference เนาะที่ฟ้าได้หามาไม่ว่าจะเป็น Twitter เอ่ยนะคะ ขอบคุณเจ้าของภาพนะคะ ทุกอย่างที่ฟ้าลองเอามาเนาะแล้วก็ที่แคปเองนะคะ ใดๆด้วยก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเครดิตจากทุกคนจากทุกรูปที่เอาขึ้นมานะคะ ถือว่า มันช่วยแบบทำให้เราแบบมีความสุขแล้วก็อิ่มเอมมากๆนะคะสำหรับ moment ตรงนี้เนาะ ก็ โอเคทุกคนขอจบคลิปก่อนนะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะสามารถมาเมาส์มอยพูดคุยหรือว่ามีประเด็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเรียกว่าไว้คราวหน้า เรามาเมาส์มอยกันอีกก็
ขอย้ำนะคะสุดท้ายก็คือนี่เป็นเพียงแบบความคิดแล้วก็ความคิดนะคะของตัวฟ้าเองนะคะไม่ได้มีเจตนาแบบว่าไม่ดีนะคะอะไรเงี้ยก็เป็นความสุขเนาะที่อยากมาเม้าท์มอยแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองนะคะให้ทุกคนเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะอันยอง